อ่ามากันเล่าพี่น้องเอ๋อวันนี้ขอนำเสนอตลาดเกาะหมีนะครับ อยู่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาถ้ามาทางหาดใหญ่ก็พ้นหน้าสวนสาธารณะมาอีกเดียว เราเข้าไปข้างในตลาดกันเลยครับ มีของขายเยอะแยะตาแปะหูเหลือหมูหวาหูบองหลาหูฉุนชุน มีปลาสดมีกุ้งมีทะเลมีหอยปูปลา เต็มไปหมดนะครับ ราคาก็ไม่แพงเพราะว่าสดๆมาจากทะเลทั้งนั้นเออแล้วก็มีเสื้อพงเสื้อผ้าขายมือสองมือสองมือสามมือสี่มือห้าก็ว่ากันไปนะครับตะกงตะกร้า แม่คงแม่ค้าก็ยิ้มแย้มแจ่มใสราคาก็ไม่แพงนะครับ บริการเป็นกันเอง บริการทุกระดับประทับใจไม่ว่าจะตีไข่สูบใบตองหรือสูบก้นกองตีก๊อบอ่ามากันได้พี่น้องเออมาเร็วเร็วเร็วตาเร็วตาเร็วตาอ่ามาซื้อกับข้าวกับปลากันที่ตลาดเกาะหมี ใครรู้จักตลาดเกาะหมีบ้างครับในอำเภอหาดใหญ่ยกมือขึ้นแงอ่าไม่แพงไม่แพงที่ว่าไม่แพงไปมาก็สะดวกที่จอดรถก็สะดวกสบายอ่าบางคนถามว่าโฆษณาเขาเขาให้เท่าไหร่ไม่นี่ครับ ผมทำเต้านี้ <laughs> อะไรครับเอามากันได้นะครับ ตลาดตอนเย็นๆมีทุกวันมีทุกวัน วันนัดก็มีเฉพาะวันเสาร์แล้วก็วันพุธเท่านั้น นอกนั้นตอนเย็นมีทุกวันเลย ตลาดเกาะหมีโอ้โห มาซื้อมาจับจ่ายกันได้นะครับ มากันได้มากันได้